โอ้นี่ครับ
เอาก็ถุงมันแตก
ของ
เนี่ยถุงขยะเนี่ย
ฝากจากเยอรมัน แบ่งเสบียง อืม
ของฝากเล็กๆน้อยๆจ้า ของฝากเนาะเอานี่ไงสองถุงนะ
โอ้โห
เนี่ยแล้วกบข้างล่างไม่มีเลยนะไม่ต้องให้นะ
อันเนี้ย
เออเดี๋ยวก่อนเถอะ
สำ สำหรับน้อง
เอาไหนถ่ายรูปดิเธอส่งให้ออยดิ
เออ
อันเนี้ย
ส่งไอออย
สำหรับน้องพิเศษน้องสะใภ้น้อย
โอ้อันนี้ของหมอ
แล้วก็
อ่าสีชมพูเอาสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โอ้ หนักเปี้ยเลย
อย่างมากเลย
หน่อยสีฟ้าหน่อยสีฟ้าหน่อย
โอ้
เอาจับจับจับไหนเกตจับ
อืม โอ้โหหนักหนักหนัก
อ่าสีฟ้าเอาสีฟ้าอ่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 า
เนี่ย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  เอาเอา
พี่เอา
สีฟ้า
ให้ให้น้องสะใภ้น้อย
ถ้วยออกเร็วเอาถ้วยออก
เอ
น้องสะใภ้น้อย
อรับขวัญเนอะเออคนเอ
กลัว กลัวมันยึดกลัวมันยึดผอมกลัวมันยึดผอม
้ยคนเอ้ยเออ เอินเอินเท่านี้ก็
เนี่ยเนี่ย มี
อะไร
พอเด้
ของกินเอ
ก่อนมา
อเอ
อื
อ
อเท่านี้ก็พอแล้ว
ม คนตัวน้อย
เออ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 
โอ้ยหนักหนักประคับประคอง โอ้ยตายแล้ว ประโคบประงมอย่างดี
เออ
มาที
อะไร